ที่นี่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บจังหวัดเชียงใหม่
เขาเรียกเสื้ออะไรนะคะ
พองโชพองโช
พองโช
อันนี้แบบไทยแบบไทย
แบบไทยซึ่งแบบว่า
อันนี้แบบเม็กซิโก
เป็นแบบคล้ายๆแบบเดรสที่แบบสวยงามพอเส้นทางขึ้นเขาอีกแล้วแล้วก็ชันมากๆด้วยค่ะ
จากอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่มุ่งหน้าสู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บ ระยะทางแค่ 20 กิโลเมตรเท่านั้น แต่ก่อนขึ้นไปบนหมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บอีก 4 กิโลเมตร มันทรหดน่าดู ทั้งชัน
ก็เดินก่อนไหม
ลำบาก รถก็ขับยาก ถนนก็เป็นแบบนี้แหละครับ อย่างที่เห็น <laughs> แนะนำนะครับใครอยากมาเที่ยวที่นี่ ให้จอดรถไว้ข้างล่างแล้วเช่าบริการรถกระบะของหมู่บ้าน ขึ้นมาจะสะดวกกว่าเยอะ
โอ้ ย สวัสดีค่ะและเราตอนนี้เรากำลังเดินทางขึ้นสู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บนะคะ ไม่ไหวเลยเดินอีกแล้วอ่ะ โอ้ย ก็คือเส้นทางก็จะมีถนนขาดบ้างอ่ะแล้วก็เป็นดินแดงเป็นระยะระยะ แต่ว่าก็ลงเดินไว้ก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย เราเหลือระยะทางอีกประมาณ
3 กิโล
3 กิโล ก็จะถึงบ้านห้วยกุ๊บกั๊บ กับเส้นทางฮาริโหดเหมือนเดิม
ขึ้นเลย
ไป ฮึบ
โอ้
ข้างหน้ายังไงเนี่ย
ดูทางดิ
ไม่ได้ปล่อยลงนะ
เดี๋ยวเก็บก่อน ลง เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว
ผมบอกให้เอาลงให้เอาลงแต่แรก ไม่เชื่อไง โอ้ยระวัง
นี่รถผมเพิ่งล้างมานะครับเนี่ย ดูสิ มันเริ่มจะคลุกฝุ่นอีกแล้ว มันเหมือนบ่งบอกสัญญาณว่าเราต้องผจญภัยกันอย่างหนักอีกแล้วก่อนที่จะถึงหมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บ
ได้เปล่าอ่ะ
ไม่ไหวเลยครับไกลมากและชันมากเลย ไม่ไหวเลยทางชันมากเลยดูทางขึ้นดิ โอ้เอาอีกแล้ว ชันมาก
และทุกที่ที่พาโลไปก็เหมือนเป็นนักรบย่อมมีบาดแผล ก็เข็นอีกแล้วล่ะครับ <laughs> รถผมขึ้นไม่ไหว บรรทุกสัมภาระเยอะ โชคดีได้น้องคนนี้ขี่ม้าขาวมาช่วยเราทำให้อาหลินได้นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปด้วย ส่วนผมเองก็ต้องลุยเดี่ยวขึ้นไปก่อน นี่แหละครับเสน่ห์ของการเดินทาง
ซ้อนมอเตอร์ไซค์น้อง ขอใส่ขึ้นไปค่ะเพราะว่า ถ้า ล่างนี้ ชันมาก สัมภาระเราเยอะด้วยอะค่ะวันนี้แล้วก็ โอ้ยทางโหดมาก นี่ดีนะเจอน้อง ขับรถมาพอดี
ผมบอกตรงๆนะครับว่าใครอยากมาเที่ยวที่นี่ก็ควรศึกษาเส้นทางให้ดี เพราะไม่ฉะนั้นแล้วเราเองจะเหนื่อยกับการเดินทางนะครับ <laughs> ยิ่งถ้าเป็นช่วงหน้าฝนแล้วไม่ต้องพูดถึงนะครับ เส้นทางก็จะอาจจะลำบากกว่านี้แน่นอน
แล้วตอนลงจะลงไหวเหรอเนี่ย ขอบคุณน้องมากๆเลยอ่ะเจอน้องเขาระหว่างทางขึ้น โอ้ยขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ได้น้องน้องน้องอะไรนะ
น้องแอร์
น้องแอร์
ขอบคุณมากๆจ้าจ้า
ขอบคุณนะคะ
เอาขึ้นมา ขึ้นไปก่อน
นี่แหละครับน้ำใจคนไทยที่ได้เจอระหว่างทาง มันช่างอิ่มเอมจริงๆ ขอบคุณน้องแอร์อีกครั้งนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่ที่คอยช่วยเหลือเรา
ไงต่อขึ้นมาบนนั้นนะ
คือตอนนี้ มาเห็นป้ายเขียนว่า1 กิโลบ้านห้วยกุ๊บกั๊บเนาะ แต่ทางขึ้นยังชันอยู่เลย รถขึ้นไม่ไหว บรรทุกของด้วย มันเหมือนกอเซโลนะ
แต่มันดู
แต่มันหลุมมันร่องถนนมันลึกกว่าแล้ว หลุมมันอยู่อย่างเงี้ยมันทำให้รถเสียจังหวะอาจจะล้มได้ไง เฮ้ย แค่4 กิโลเองนะเนี่ยจากปากทางตรงนั้นอ่ะ ยังไงก็มาแล้วก็ต้องไปครับทุกคนต้องไปดูข้างบนว่าเป็นยังไง ลำบากยิ่งเป่งเลย
<laughs> อีบ้า
ไป
เราต้องให้ รถและคนขับไปก่อนค่ะ เรามาถึงจุดยอดของหมู่บ้านแล้ว ถึงแล้วค่ะ บ้านห้วยกุ๊บกั๊บ เฮ้ย เราใช้เวลาจากด้านล่างขึ้นมาบนนี้ระยะทางประมาณ4 กิโล แต่ไกลมากว่าเส้นทางขึ้นเขาอีกแล้ว แล้วก็ชันมากๆด้วยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรา อยู่ที่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เหนื่อยโหด แต่ก็ สวยอยู่นะ นู่น
ถึงแล้ว บ้านห้วยกุ๊บกิ๊บกุ๊บกับ ห้วยกุ๊บกับเนี่ยเหรอ
ถึงแล้วห้วยกุ๊บกับ
ความร้อนรถขึ้นน่ะเนี่ย ดูดิ ความร้อนหน้าจอขึ้นน่ะ ลากเกียร์หนึ่งมาไง ถึงแล้วนี่ไงนี่ทางเข้า
ในที่สุดเราก็มาถึงหมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บนะครับ ดูวิวภูเขาสิครับ เห็นแล้วมันช่างหายเหนื่อยเหลือเกิน นี่นะความลำบาก
แล้วตอนนี้เรากำลังเดิน ไปที่ จุดกางเต็นท์นะคะ จริงๆระหว่างทางของ ทางขึ้นหมู่บ้านมาเนี่ย ก็จะมีโฮมสเตย์ บ้านพัก แล้วก็จุดกางเต็นท์ อยู่ประปราย ตลอดเส้นทางทั้งสองข้างทางก็มีชาวบ้าน เปิดเป็นโฮมสเตย์ที่พักอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่นี่เขาอยู่กันเป็นเหมือนแบบเป็นหมู่บ้านที่ รวมตัวกันอยู่ด้วยกันหลังคาเรือนก็จะติดกันแบบเนี้ยเนี่ย ตอนนี้เรายัง หาที่พักไม่ได้นะ แต่ว่าเห็นแล้ว มีชาวบ้านแนะนำว่า ตรงจุดเนี้ยมีลานกางเต็นท์อยู่ พอมีความหวังแล้วเขามีความหวังแล้วค่ะ โอเคค่ะ แล้วเรา ก็ขึ้นมาอยู่ตรงจุด ลานกางเต็นท์นะคะของ หมู่บ้านห้วยกุบกับนะคะ นี่ ด้านโน้นที่เขาแนะนำกันมาเนาะก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ที่มี ลานกางเต็นท์อยู่ เดี๋ยวเรา รอคุณผู้ชายก่อนสักครู่ จุดนี้ก็ถือว่ามีคนมากางเต็นท์เยอะอยู่พอสมควรเลยค่ะ แล้วก็ด้านหน้าวิวก็ค่อนข้างสวยด้วยนี่เห็นไหม ดูดีใช่ล่ะ สำหรับใครที่เดินทางมาบ้านห้วยกุบกับนะคะ ก็ ต้องบอกก่อนเลยว่าทางขึ้นโหดมากสำหรับการเดินทางสองล้อของเราโหดจริงๆค่ะ แล้วก็ ทางชันแล้วก็เป็นดินแดงฝุ่นเนาะก็ขึ้นมาบนนี้ก็ระยะทางประมาณ4 กิโลเมตรค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถามในนี้กันนะว่ากางเต็นท์ณจุดนี้ ยังมีที่เหลือไหมลุ้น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  <laughs> ไป พระอาทิตย์กำลังตกเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวของบ้านห้วยกุบกับค่ะและนี่แสงของตอนเย็น
แน่นอนครับ เรามาถึงกันช่วงเย็น พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า เราต้องหาที่พักกันก่อน
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราถึงที่พักของเราแล้วนะคะ เราอยู่ที่ฝ้ายโฮมสเตย์นะคะ ที่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แล้วตอนนี้ก็มืดนิดนึงนะ เพราะว่าเรามาถึงค่ำแล้ว แล้วก็ที่นี่ก็ไม่มีไฟ ก็วันนี้ที่พักของเราเราจะได้นอนเต็นท์กันด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ที่นี่เป็นโฮมสเตย์ที่ แบ่งล็อกไว้ให้สำหรับ ใครที่อยากมาพักก็จะมี กางเต็นท์ให้เนาะ
ในเต็นท์มีอะไรบ้าง
ในเต็นท์ก็มีครบอะค่ะ ก็มีหมอนผ้าห่มที่นอนเนาะ แล้วก็เต็นท์ค่อนข้างกว้าง 2 คนสบายเลยเนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้เราคงต้องทานอาหารเย็นกันที่นี่นะเนาะ เดี๋ยวเราจะลงไปทานอาหารค่ำกัน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะพาไปชมทะเลหมอก ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ก็
น่าจะมองเห็นแหละ
น่าจะมีทะเลหมอกสวยๆให้เราได้ชมกันณบ้านห้วยกุ๊บกั๊บจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นี่ครับ เมนูค่ำคืนนี้ก็คือ ข้าวไข่เจียวเนาะ เป็นเมนูง่ายๆแต่ว่าก็กินอร่อยแหละคืนนี้เราต้องกินมื้อนี้แหละครับไข่เจียว ที่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บนี่เองก็เดี๋ยวจะกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินเล่นกันนะครับไปชมบ้านนี่นะครับ ขอกินก่อนนะครับ อุ๊ย มันอร่อยมากมันวิเศษครับไข่เจียวบนบ้านห้วยกุ๊บกั๊บเนี่ย อากาศหนาวๆแล้วกินไข่เจียวมันอร่อยมากๆครับผม
แล้วนี่คืออะไรคะเนี่ย
นี่คือทีมงานครับผม
<laughs> ทีมงานขอกินหน่อย
นี่คือทีมงานครับ ทีมงานเราเอง เป็นหมา ชนเผ่านะครับ สงสัยมันจะได้กลิ่นข้าวไข่เจียวครับมันเลยมาแทะรองเท้าผมนี่เชือกเราเฮ้ยออกไปนี่มันจะกินเชือกเราไม่ได้นะ ออกไป มันมาเป็นฝูงเลยครับนี่คือฝูงหมาป่านะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับนี่คือฝูงหมาบ้านนะครับ ดูตัวมาสิครับมันมาเป็นฝูงเลย ทำไงดี มันกัดกันแล้ว มันลุมกันแล้วครับผม ผมไม่นะไม่อย่าทำร้ายกันไม่ดีไม่ดีออกไปอย่าทำร้ายกันง่ายๆแข็งไม่พอ ไม่ครับเราต้องคุยกัน เราอย่าเสียงดังเราห้ามกัดกันบริเวณนี้ เราอยู่เป็นพี่น้องกันเราอย่าคุยเอ้ยเราต้องคุยกันไม่นะไม่เราไม่มีอะไรกินแล้วหมดแล้ว นายจะเอาอะไร โอ้ไม่เราไม่มีของกินเรามีในมือถือ โทรศัพท์นายกินไหมโทรศัพท์นายกินไม่ได้เข้าใจไหมนายจะกินโทรศัพท์ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ของกินมันคือโทรศัพท์ นายอย่ากัดกันสิอย่ากัดกันอย่ากัดกัน นายอยู่กันเต็มเลยอ่ะ
มาเยอะครับ
และนี่เราอิ่มท้องแล้ว เดี๋ยวเราไปดู
หมู่บ้านกันหน่อย
บริเวณหมู่บ้านเนาะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วในเนี้ยแบบว่ามีอะไรที่แบบมีรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีบ้านของชาวบ้านที่น่าสนใจมาก ไปดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้างเนาะเดินเล่นกันค่ะ ย่อยย่อยย่อย
เดินเล่นในยามค่ำคืนในหมู่บ้านก็ไปเจอพี่คนนี้แหละครับ
หาพี่หนุ่ย มานั่งคุยนั่งกินอะไรกับพี่หนุ่ยก็ได้นะครับ
คุยกันถูกคอจริงๆนั่งหัวเราะกันทั้งคืนได้กินน้ำอมฤตไป
อื
ก็เป็นธรรมดาแหละครับ
ม
ไม่
คนเรา
ต้องเอาตุ้งติ้งลง
คนแปลกหน้าได้คุยกัน
อ้าว
เอาติ้งลง
ขำทั้งคืนเลยครับ
เราเป็นนักท่องเที่ยวที่มาแล้วก็เผอิญเจอกับพี่หนุ่ยนี
เจอพี่หนุ่ย พี่หนุ่ยมาอยู่ที่นี่
่ พี่หนุ่ยมาอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ประมาณนึงแล้วแล้ววันนี้ก็นี่เป็นชุดอะไรคะพี่หนุ่ย
อันนี้คือ
เขาเรียกเสื้ออะไรนะคะ
พองโชพองโช <laughs> อันนี้แบบไทยแบบไทย
พองโช แบบไทย
แบบไทย
อันนี้แบบเม็กซิโก
ซึ่งแบบว่า เป็นแบบคล้ายๆแบบเดรสที่แบบสวยงามนะแต่แบบว่าคือเขามีรายละเอียดนะว่ามันเป็นชุดแบบประมาณนี้แล้วก็เป็นพองโชที่แบบว่าเอ้ยเราไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช
ไทยๆเนาะแล้วแบบอย่างพี่หนุ่ยชุดอะไรอย่างเงี้
่
อันนี้ของเม็กซิโกครับ
ย เม็กซิโก
อื
อันนี้มาจากเม็กซิโก
ม คือเท่มากอ่ะ
เท่มากอ่ะ
ใช่แล้วแบบว่าชุดโอเคมากเลยวันนี้แบบพี่หนุ่ยเขาแบบว่ารังสรรค์ให้เราได้ใส่นะวันนี้แบบประทับใจมากอ่ะ
ต้องขอบคุณพี่หนุ่ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ประทับใจมากๆเลยต้องขอบคุณพี่หนุ่ยมากๆเลยนะคะ
ครับครับผมขอบคุณครับ
ใครมาที่บ้านห้วยกุบกับก็อย่าลืมนะแวะมาทักทายกับพี่หนุ่ยได้เลยเนาะ
เออเหมือนอันนี้เหมือน
เออเออคล้าย
สวัสดีบ้านห้วยกุ๊บกับนะครับที่นี่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ อันนี้ชุดเป็นเสื้อของเรา
ๆสวยมากสวยมากชุดแบบดูดีมากมีรายละเอียด detail ดี
เท่อะ
เหมือนลายเขาเลย
เนี่ยมันลายเลยอ่ะกันหนาวได้ด้วยนะอันนี้นี่พี่หนุ่ย
หนา
นี่คนนี้
นี่แหละ ไม่น่าเชื่อจริงๆว่ามีที่เดียวแห่งเดียวเลยอ่ะคือพี่หนุ่ยที่นี่ที่เดียวเลยจริงๆโห
ตึงตึงตึง ใครมาที่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บก็
ใช
ลองมาหาพี่ห่นุ่ยนะพี่หนุ่ย
ใช่ใช
แต่พี่ห่นุ่ยไม่รู้จะอยู่นี่อีกนานไหมเพราะว่าอาจจะไปที่อื่นนะแต่ถ้าเกิดมามีโอกาสมาบ้านห้วยกุ๊บกั๊บหาพี่หนุ่ยมานั่งคุยนั่งกินอะไรกับพี่หนุ่ยก็ได้นะครับที่นี่นี่พี่หนุ่ยใจดีด้วย
<laughs> พี่หนุ่ย friendly มากค่ะ
ครับผม
โอ้ยเท่มากอ่ะ เท่มาก
พอยังอะคุณอะ
เฮ้ยชอบอ่ะ
อ
เหมือนคาวบอย
นี่อั
ืมใช
อ่ะ
นนี้นี่หมวกเขานะหมว่กลาหู
หมวกลาหู
ผู้หญิง
อ
คุณน้องลองดู
ื มหมวกลาโฮ
นี่พี่หนุ่ยให้อีกนี่หมวกลาหูนะครับ
ไม่ต้องเอาตุ้งติ้งลง
อ้าว
เอาติ้งลง
<laughs> เหมือนไหม
เหมือนด้วย
<laughs>
เหมือนไปเลยจ้า
โอ้ตายแล้ว
Okay.
สวัสดีค่ะเหมือนไหมคะอ๋อเป็นไงล่ะ
หมวกลาหู
อ๋อที่เขาไว้แบบใช้แบบเต้นเต้น
ฝันนะ
เป็นชุดประจำชาติเขาอะ
กันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออเออเข้าใจละแอบรำคาญนิดนึง
หมุนนี่ หมุนหน่อยหมุนโชว์หน่อยฟ้าบนี่ไงล่ะ สาวเหนือ
โอเคไหมอ่ะ เหมือนไหมอ่ะ พอได้ไหมอ่ะ
เหมือนสวยนะ ชุดก็สวยด้วย <laughs>
เออเหมือนมากนะ
สไตล์แบบเม็กซิกันอะคาบอล
ใช่ใช่ใช่
ตาท่านให้นะ
ก็เนี่ยเราได้ชุดฮองโชครับผม ที่เขาให้ยืมพรุ่งนี้มาคืนเนาะก็ใส่นอนคืนนี้
คืนนะ คืนไหม
คืนดิชุดฮองโชชอบมากเลยอะชุดแบบเม็กซิกัน
<laughs> โอเค
โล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 เม็กซิกันชอบมากเลย
เฮ้ยแต่คุณดูเข้ามากเลยนะ
พรุ่งนี้เราจะไปถ่ายทะเลหมอกแล้วเราจะใส่ชุดนี้เลยนะ ไปดูทะเลหมอกกัน
อ่ะฮะ
แล้ว
เอางั้นเลยเหรอ
ก็กลับมาที่นี่
โอเค
ไป
ได้ไป
สวัสดีตอนเช้านะครับ ที่นี่ทะเลหมอกสวยมาก อากาศก็ดี เดี๋ยวเราลงไปเดินเล่นชมวิวข้างล่างกันดีกว่า
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทะเลหมอกกันเช้านี้ แก้หนาวค่ะ อุ่นดีอ่ะ
อากาศที่ดีกับลมหนาวเบาๆต้อนรับแสงแดดอุ่นๆในช่วงเช้า มันช่างผ่อนคลายเหลือเกินกับความเหนื่อยล้าที่เราดั้งด้นเดินทางขึ้นมาเมื่อวานอย่างทุลักทุเล เฮ้อ หายเหนื่อยครับท่านผู้ชม ดูทะเลหมอกนั่นสิ มันทำให้จิตใจเราสงบนะ ยิ่งมองออกไปไกลๆสุดลูกหูลูกตา นี่แหละครับที่เขาว่าธรรมชาติที่สวยงาม แม้แลกมาด้วยความเหนื่อยก็คุ้มค่าครับ
เช้านี้อากาศหนาวค่ะ ก็เมื่อกี้ไปผิงไฟมาแป๊บหนึ่งอบอุ่นดี ก็นี่บรรยากาศของ บ้านห้วยกุ๊บกั๊บนะคะ วันนี้ตอนเช้าก็อากาศดี แล้วก็หมอกก็อย่างที่เห็นค่ะ ช่วงสายนี้ก็ยังเห็นหมอกอยู่ ที่นี่เป็น ชุมชนชาวเขาเผ่าลาหูเนาะ แล้วก็บรรยากาศแต่ละหลังเนี่ยก็ เป็นบ้านเรือนติดๆกัน อากาศดีค่ะ แล้วก็เงียบสงบดี ใครที่แวะมาเนาะก็ มาดูบรรยากาศของที่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บได้เลย เพราะว่าที่นี่ก็มีทั้งโฮมสเตย์มีเต็นท์ มีร้านขายของ มีทุกอย่างแหละ ถ้าขึ้นมาบนนี้ก็ มีบริการขายของซื้อของของกินของทานเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ และนี่ก็คือทริปบ้านห้วยกุ๊บกั๊บจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะคะ เป็นไงบ้าง โห อิ่มหมอกมากๆเลย ที่นี่สวยค่ะ ยังไงอย่าลืมฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Paloe ด้วยนะคะ Paloe มาละค่ะ บ๊ายบาย ก็ตอนนี้เรากำลังจะเอาชุด ฟองพองโช <laughs> เอามาคืนพี่หนุ่ยค่ะ
ชุดสไตล์อเมริกัน ลายไทย
ไม่รู้ว่าตื่นหรือยัง
แกใจดีเนาะให้เรายืมเมื่อวาน
น่ารักเลยแหละ
กันหนาว
นี่ Secret Bar เป็นบ้านของพี่หนุ่ยค่ะ
พี่หนุ่ยครับ
พี่หนุ่ย ค่ะ เอาชุดมาคืนค่ะพี่ หนูมาเช้าไป
พี่หนุ่ยยังไม่ตื่น
ตื่นแล้ว ไปค่ะ เอาชุดมาคืนค่ะพี่หนุ่ยใส่ถ่ายเรียบร้อย
กินอะไรมาอย่าง กาแฟไหม
อันนี้ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวจะลงแล้วว่า
อ๋อเลยลงเลยเหรอ